สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เพจสีนุ่นสาวภูไท คลิปนี้อิหล่าจะพาทุกคนนะคะ ไปเบิ่งว่ามื้อนี้วันหยุดอิหล่าเนาะ อิหล่าไปเฮ็ดเผอแหน่ มื้อนี้ก็คืออิหล่ามาที่คาเฟ่นะคะ อยู่เอกเขนกคาเฟ่นะ แถวๆ ฝั่งกังสดาลนะคะ ใน มข. นี่แหละค่ะทุกคน อิหล่าก็คือมาหากินข้าวนะคะ แล้วจั่งสิไปอ่านหนังสือต่อนะคะ มื้อนี้วันหยุดมื้อนึงนะคะ ก็เลยตอนนี้หามุมถ่ายรูปอยู่นะคะ ว่าแม่นหยังตอนนี้ทันได้มีคนมาพร้อมนะคะ เพราะอิหล่ามาตอนเช้าประมาณช่วง 10 โมงนี่แหละค่ะทุกคน ร้านเปิดพอดีนะคะ ก็เลยสั่งไป มื้อนี้นี่สั่งเป็นสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งเบยนะคะ เดี๋ยวจั่งหาเบิ่งเนาะว่าสิแซ่บปานเลอนะคะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็มากินนำกันเด้อ นี่นะคะทุกคน ได้แล้วค่ะทุกคน จานนี้ราคาเท่าใด FC ลองทายกันเบิ่งได้นะคะ มาซิมกันค่ะทุกคน อิหล่าบอกเลยว่าอิหล่าบ่ค่อยได้กินสปาเกตตี้ปานใดนะคะ โดนๆ กินเทื่อนะคะ กินในรอบปี อิหล่าก็ว่าก็แซ่บอยู่เด้ค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเทื่อหน้าจั่งสิหัดลองเฮ็ดเบิ่งอยู่นะคะ เพื่อจะไปเฮ็ดอยู่โคกหนองนาเนาะ <laughs> FC ว่าคือบ่ น่าจะได้อยู่นะ อิหล่าว่าเนาะ ส่วนพี่ๆ FC ได้หยังกินก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกอิหล่าเด้อค่ะ ถ้าทันได้กินข้าวก็มาเด้อ มากินข้าวนำกันกับอิหล่าเด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวกินข้าวแล้ว แล้วก็อิหล่าก็จะไปอ่านหนังสือต่อ แล้วก็เดี๋ยวไปเลาะยามมื้อแลง มื้อนี้มันมีงานอยู่แถว มข. นะคะ ก็คือไปเลาะกันต่อนะคะ ไปค่ะทุกคน
เราจะพาไปงานดอกคูณแฟร์นะคะ นี่เป็นงาน ย่างกายเมื่อกี้เป็นงานประติมากรรมของน้องๆ ของน่าจะเด็กน้อยที่น้องเขาเรียนอยู่ใน ม.เนาะ ไป เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งบรรยากาศหาของกงของกินกัน บ่รู้สิได้หยังเนาะ ไปกันเลยค่ะ ไป บ่รู้ว่าสิได้หยังกินมื้อนี้ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งกันเนาะ ไป
ในงานก็คือถ้าย่างเข้ามาฝั่งหน้าห้องการนะคะ ก็จะมีโซนสัตว์เลี้ยงนะคะ เผื่อผู้ใดอยากมาซื้อนะคะ น้องๆ เอาไว้ไปเลี้ยงในห้องนะคะ เบิ่งมีแต่โตเป็นตาแพงบ่ FC ว่าบ่นะคะ มีน้องเต่าพร้อมนะคะ อิหล่าก็ โอ้ มีแต่โตเป็นตาแพงนะคะทุกคน
ทุกคนเบิ่งน้องหมู เห็ดนะ
บัดนี้ย่างเข้ามาก็จะเป็นโซนข้างในที่เขามีเฟอร์นิเจอร์ขายนะคะทุกคนนะ ออกมาข้างนอกก็จะมีโซนของกินนะคะ หลากหลายเลย อิหล่าก็คือมาซื้อหมูยออุบลนะคะ คิดว่าอยากกิน ก็เลยเห็นแล้วก็ซื้อเลย แล้วก็มีโซนขายหนังสือพร้อมนะคะ
อิหล่าได้หมูยอค่ะทุกคน หมูยออุบล 4 ห่อ 100 อยากกินหลายมื้อละ
ค่ะทุกคน เป็นจั่งใดเนาะค่ะ มื้อนี้อิหล่าก็พาเบิ่งบรรยากาศนะคะ วันหยุดของอิหล่ามื้อหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ จั่งใดก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย